นอกจากมีลูกแล้วเนี่ยคุณเจนก็ต้องแบ่งเวลาที่จะเลี้ยงลูกคุณพีทก็เหมือนกันต้องแบ่งเวลาที่จะเลี้ยงลูกมีเวลาให้กันเติมรักความรักให้กันและกันยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันสำหรับครอบครัวมีไหม
อืม
ก็จะอยู่ด้วยกันตลอดเนี่ยครับผมว่าสำคัญมากเพราะว่าก็ก็จะไม่ทิ้งเขาไว้คนเดียว ก็ส่วนมากก็จะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลาก็คือหันมา ทำงานอะไรก็เห็นเขาอยู่ใกล้ๆตลอดผมว่าก็นี่คือสิ่งที่เราทำได้ เหมือนเยอะแล้วนะเพราะว่าส่วนมากคนเขาจะจะแยกกันใช่ไหม
แยกกันทำงานคือบางทีทำงาน
อืม
ใช่
คนละที่แต่นี่คือทำงานที่เดียวกันมันก็เลยความใกล้ชิดสนิทสนม
ใช่ ใช่ ก็จะเลือกเลือกแบบว่าให้เขาอยู่ด้วยตลอด
แล้วอย่างบางอย่างครอบครัวเจงเนี่ยคืออย่างสมมติพี่พีไปถ่ายละครเจงก็จะแบบบางคนเขาก็จะแบบอยู่บ้านเลี้ยงลูกหรือว่าคือใช้ชีวิตของตัวเองไปแต่ว่า
อืม
บ้านเจงเนี่ยครอบครัวเจงเนี่ยคือจะจะเน้นว่าสมมติเขาไปเขายังทำงานอยู่เจงก็สามารถขับรถไปหาเขาพาลูกๆไปหาเขาคือก็ยังใช้เวลาอยู่ด้วยกันได้ในที่ทำงานของเขาเนี่ยคือ
อืม
ก็ยังยังให้ความสำคัญกับการใช้เวลาให้เวลาร่วมกันอยู่
แล้วเวลาที่ทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันมันต้องมีบ้างลิ้นกับฟันดูแลกันยังไงคะ
อืม อืม
ก็ส่วนมากเราเป็นผู้ชายก็ต้องยอมผู้หญิงอะครับ
ถูกต้อง อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะพี่พีท
ก็คือมันจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ยึดติดอะไรมากก็แบบว่าเอาเป็นว่า อะไรก็ได้ที่ให้เขาสบายใจดีกว่าเพราะว่าไอ้ผู้ชายมันง่ายอยู่แล้วใช่ไหมไม่มีอะไรที่มันเกินไปสำหรับผู้ชายเพียงแต่ว่าถ้าผู้ชายบางคนแบบเซนซิทีฟมากแล้วคิดเกินไปมันก็จะไม่จบ
อืม
แต่ว่าถ้าแบบเราเป็นผู้ชายเรายอมเขาก็ไม่มีอะไรยาก
อืมนะคะเอาละค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะอยากจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะคะได้ฝากถึงครอบครัวหลายๆครอบครัวที่กำลังดูเรียกเป็นครอบครัวตัวอย่างครอบครัวทองเจือเป็นตัวอย่างนะนิยามความรักของครอบครัวคำว่าบ้าน Family ของพี่พีและคุณเจงเป็นอย่างไรคะ
ก็เอ่อทุกท่านที่ดูอยู่นี่แฟนๆรายการนี่เป็นครอบครัวนะครับก็ เราเลือก ทุกๆคนให้มาอยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือลูกแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำดีที่สุดก็คือเราน่าจะ ใช้เวลาทั้งหมดของเราที่มีเนี่ยให้กับครอบครัวเราดีกว่าที่จะเอาเวลาไป ทำอย่างอื่นที่มันไม่เหมาะสมอาทิเช่นกิจกรรมกับเพื่อนอะไรพวกนี้ผมว่าอาจจะต้อง พอมีครอบครัวแล้วอาจจะต้องตัดทิ้งออกไปนะครับเพราะว่า ผมอย่างผมเนี่ยผมไปออกไปกับเพื่อนโดยที่คิดว่ามีแฟนกับลูกเราอยู่ที่บ้านผมทำไม่ได้อะอันนี้เป็นเป็นส่วนตัวนะเพราะแต่คนอื่นเขาอาจจะคิดว่าเออมันคนละเวลากันแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ถ้าจะเวลาไปทำอย่างอื่นเนี่ยเอาเวลามาอยู่กับครอบครัวดีกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ อย่างน้อยเขาเหนื่อยเขาอะไรเขาหันมาเขาเห็นเราอยู่มันก็ยังจะดีกว่าไม่เห็นเราเลยแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วก็ คงไม่มีอะไรมากก็สถาบันครอบครัวสำคัญที่สุดถ้าเราทำที่นี่สำเร็จทุกๆที่ที่เราไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันก็จะดีตามขึ้นมาเอง
คุณเจงล่ะคะ
คล้ายๆกันคือเจงเจงก็จะมองว่าเวลาที่เรามีเนี่ยก็เป็นไปได้คืออยากให้ ให้กับครอบครัวเราให้มากที่สุดเพราะว่าจึงมองว่า ครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุด ถึงเวลาเราเราไปคบไปเจอเพื่อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพื่อนรักเราจริงก็ก็จริงนะคะคือแต่ว่าบางทีเนี่ยเราเกิดปัญหาแต่เวลาที่เรากลับมาเนี่ยคนที่อยู่รอบข้างเราคือครอบครัวคนที่คอยให้กำลังใจเราเวลาเรามีความความทุกข์เนี่ยก็คือครอบครัวที่อยู่กับเราตลอด ก็ อยากให้อยากฝากว่าถ้าเป็นไปได้ก็ ให้เวลาลูกๆกับครอบครัวให้มากเพราะว่า เจงว่าอย่างลูกๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยที่จะต้องให้เวลากับเขาเขาเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยจะได้เป็นคนดีคนหนึ่งในสังคมอะค่ะเจงมองว่าอย่างนั้น
วันนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์เด็กนะคะจากดีนี่มอบให้ด้วย
โอ้ว้าวโหยี่ห้อนี้เขา
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดังมากเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะนะคะชมค่ะความรักความอบอุ่นของครอบครัวนะคะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะอย่าลืมค่ะเมื่อดูรายการของเราวันนี้แล้วนะคะอย่าลืมนะคะมอบความรักความอบอุ่นให้กับลูกน้อยของคุณพร้อมกับครอบครัวของคุณวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะคะกีตาร์ศิริพิชวิมลโนนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะใน ModernMom ของเรานะคะจะ on tour ไปที่ไหนไปบ้านเซเลบริตี้คนไหนหรือไปบ้านดารานักแสดงคนไหนนะคะเราต้องคอยติดตามชมกันวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้เวลาลูกๆกับครอบครัวให้มากเพราะว่า เจงว่าอย่างลูกๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยที่จะต้องให้เวลากับเขาเขาเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยจะได้เป็นคนดีคนหนึ่งในสังคมอะค่ะ
เราเลือก ทุกๆคนให้มาอยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือลูกแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำดีที่สุดก็คือเราน่าจะ ใช้เวลาทั้งหมดของเราที่มีเนี่ยให้กับครอบครัวเราดีกว่าที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันไม่เหมาะสมอาทิเช่นกิจกรรมกับเพื่อนอะไรพวกนี้ผมว่าอาจจะต้อง พอมีครอบครัวแล้วอาจจะต้องตัดทิ้งออกไปนะครับเพราะว่า ผมอย่างผมเนี่ยผมไปออกไปกับเพื่อนโดยที่คิดว่ามีแฟนกับลูกเราอยู่ที่บ้านผมทำไม่ได้อะอันนี้สถาบันครอบครัวสำคัญที่สุดถ้าเราทำที่นี่สำเร็จทุกๆที่ที่เราไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันก็จะดีตามขึ้นมาเอง
ModernMom Experience.